10 คำถามกวนๆอะไรเอ่ย ข้อที่ 1 ปลาอะไรเอ่ยเข้าวัดไม่ได้ คำตอบคือ
Wow.
ปลาหัวเจ้าอาวาส ข้อที่ 2 เกาะอะไรเอ่ยหาดูยากที่สุด คำตอบคือ เกาะอกหลุด ข้อที่ 3 พริกอะไรเอ่ยมีมือ คำตอบคือ พริกชี้ฟ้า ข้อที่ 4 อะไรเอ่ยคนหนึ่งรู้สองคนรู้สามคนไม่รู้ คำตอบคือ ตด ข้อที่ 5 ร้านอะไรเอ่ยที่พระไม่กล้าเดินผ่าน คำตอบคือ ร้านรับอัดพระ
Wow.
ข้อที่ 6 หมอนอะไรเอ่ยคนชอบแต่ไม่ยอมนอนกอด คำตอบคือ หมอนทอง ข้อที่ 7 ห้องอะไรเอ่ยคนอินเดียชอบ คำตอบคือ ห้องรับแขก ข้อที่ 8 ซุปอะไรเอ่ยมีสารอาหารมากที่สุด คำตอบคือ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
Wow.
ข้อที่ 9 ปลาอะไรเอ่ยครองทะเล คำตอบคือ ปลาเก๋า ข้อที่ 10 ปลาอะไรเอ่ยอึไม่ออก คำตอบคือ ปลาไส้ตัน